สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เป็นเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อยู่กันที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมรถจักรไอน้ำนะครับผมที่สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ วันนี้รถจักรไอน้ำเดินทางไปกันที่สถานีอยุธยานะครับ ตามเวลาขบวนรถจะออกเวลา แปดนาฬิกาสิบนาทีครับผม นี่นะครับท้ายขบวนวันนี้ได้บจพปหมายเลขหนึ่ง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 นะครับเป็นคันท้ายสุดนะครับ ชานชาลาทางที่สี่นะครับก็มีกีฮะชุดที่หนึ่งจอดอยู่ด้วยนะครับ อ่ามาจอดโชว์ตัวนะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะทำขบวนรถนำเที่ยวด้วยนะครับ ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีครับ ก็ได้ทำการจุดเตาเตรียมรถจักรไอน้ำแล้วนะครับ คันนำวันนี้หมายเลขแปดสองสี่นะครับแล้วก็คันท้ายเป็นแปดห้าศูนย์นะครับวันนี้ ทำการยาวทั้งหมดเก้าคันนะครับบจพปสองคันแล้วก็บชสอีกเจ็ดคัน โอเคนะฮะ ไปไปที่ไหนมาดูกันนะไปพิษณุโลกครับเป็นริ้วของขบวนสองศูนย์หนึ่งรถธรรมดานะครับ ได้เป็นคุณปู่ จี อี เค สี่ ศูนย์สองห้า ทำสับเปลี่ยนนะครับ เป็นริ้วคาดว่าน่าจะเป็นริ้วของขบวนสามหกเจ็ดนะครับ รถชานเมืองชุมทางฉะเชิงเทรา สี่ศูนย์สองห้า ขบวนรถพิเศษชานเมืองนะครับ มาจากชุมทางฉะเชิงเทรานะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเป็นขบวนอะไร จุดเตากันทั้งสองคันแล้วนะฮะ นี่นะครับเป็นพิธีเปิดงานนะครับผม มาเลยครับขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามเจ็ดสองจากปราจีนบุรีนะครับ อาซอมสี่หนึ่งสี่ศูนย์นำมาครับผมวันนี้ตามเวลา แปดนาฬิกา ห้านาทีนะครับ มีบจสปหมายเลขสองมาด้วยนะครับผม สีเงามากๆเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามครับผมโอ้โหบจสปนะฮะ นำพวงมาลัยแขวนหน้ารถแล้วนะครับอ่าแล้วก็ถ่ายรูปครับ เป็นพิธี ผู้คนมารอกันดูกันเยอะมากๆเลยนะครับ ใกล้ได้เวลาปล่อยแล้วนะครับผม เตรียมให้สัญญาณปล่อยครับเคาะระฆัง แปดนาฬิกาสิบนาทีนะครับได้เวลาปล่อยแล้วนะครับ ออกจากต้นทางวันนี้ตามเวลานะครับแปดนาฬิกาสิบนาที ออกจากกรุงเทพหัวลำโพงตามเวลาครับผม แปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับมาอยู่กันที่ชุมทางบางซื่อนะครับ ที่เราเห็นอยู่นะตรงนี้จะเป็นรถพอประคองนะครับ เป็นรถบตคนะครับไว้เติมสารเคมีให้กับรถจักรไอน้ำนะฮะ วันนี้คุณปู่คันนำได้เบอร์สี่ศูนย์สี่หนึ่ง นะครับนำขบวนไปนะครับ สี่ศูนย์สี่หนึ่งนำไปครับผมวันนี้ นี่นะครับบทคคันเดียวโดดๆนะครับบรรทุกสารเคมีสำหรับรถจักรไอน้ำ สี่ศูนย์สี่หนึ่งนะฮะ เป็นรถจักร จี เค กึ่งระบบลมอัดและลมดูดนะครับใช้งานได้ทั้งสองระบบนะฮะ
เรียนผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปกับขบวนรถเร็ว รถด่วน รถด่วนพิเศษ
หวีดดังโหยหวนแม่แต่ไกลเลยครับผมรถจักรไอน้ำ เข้าสู่ชุมทางบางซื่อนะครับชานชาลาทางที่สาม ขณะนี้เวลาแปดนาฬิกาห้าสี่สิบนาทีนะครับ มาเลยครับคันนำหมายเลขแปดสองสี่นำมานะครับ สง่างามมากเลยครับ ณวันปิยมหาราช ยี่สิบสาม ตุลาคม เข้าจอดชุมทางบางซื่อครับ
ทราบที่สถานีชุมทางบางซื่อที่สถานีชุมทางบางซื่อขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถพิเศษรถจักรไอน้ำขบวนที่เก้าศูนย์
วิ่งออกมานิ่มๆเลยนะครับ ขบวน เก้าศูนย์หนึ่ง ครับปิดท้ายด้วยรถพิเศษจัดเฉพาะสองคันนะครับ หนึ่งสามหนึ่งและหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ หนึ่งสามหนึ่งครับคันสุดท้ายปิดท้ายไปด้วยเบอร์หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ เครื่องหมายท้ายดีครับ ที่สถานีรังสิตครับมารอดักรถจักรไอน้ำกันนะครับขบวน เก้าศูนย์หนึ่ง ขณะนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีครับ ขบวนรถพิเศษรถจักรไอน้ำขบวนที่ เก้าศูนย์หนึ่ง กรุงเทพหัวลำโพงปลายทางอยุธยาครับ กำลังเข้าสู่สถานีรถไฟรังสิตแล้วนะครับผม นำมาโดย แปดสองสี่ และคันท้ายเป็น แปดห้าศูนย์ นะครับทำการโดยสารยาว เก้า คันครับผม มาแล้วครับ โอ้โห ไอน้ำเต็มหลังคาเพดานเลยนะฮะ บริเวณทิศเหนือของสถานีรังสิตตอนนี้ครับ เรามาดักกันชานชาลาตรงข้ามชานชาลาทางที่เจ็ดของรังสิตนะครับ ที่เห็นอยู่ชานชาลาทางที่หกนี้เป็นรถจักรไอน้ำนะครับขบวน เก้าศูนย์หนึ่ง รอเวลาออกจากรังสิตครับผม ขบวน เก้าศูนย์หนึ่ง ไปทางอยุธยาครับ ได้เวลาออกแล้วนะครับ ขณะเดียวกันที่เราได้ยินหวีดนะครับ เป็นของขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลราง ขบวนเจ็ดนะฮะ วันนี้ขบวนเจ็ดเข้าชานชาลาทางที่เจ็ดรังสิตนะครับ เก้าศูนย์หนึ่ง ก็ค่อยๆเคลื่อนออกมาแล้วนะครับ มาแล้วครับขบวน เก้าศูนย์หนึ่ง ออกจากสถานีรังสิต เปลี่ยนมุมถ่ายกันนะฮะ มาถ่ายกันด้านบน ไปแล้วครับผม สวยงามมากครับ นี่ครับ ขบวน เก้าศูนย์หนึ่ง ออกไปเป็นที่เรียบร้อย ปิดท้ายด้วยบจพปนะครับ อ่าขณะเดียวกันขบวนเจ็ดออกมาแล้วนะครับผม ไปทางเชียงใหม่ด่วนพิเศษอิสรางแดวูครับ พ่วงมาทั้งสามคันครับ สวยงามมากๆเลย โอ้โหตีคู่กันไปเลยนะฮะ สวยงามครับผม เปิดวีด้วยฮะ อืม ท้ายขบวน โดนขบวนเจ็ดแซงไปแล้วนะฮะกำลังแซงครับกำลังแซง โอ้แซงเป็นที่เรียบร้อยฮะ ท้ายบจพปแล้วครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ่ายขบวน เก้าศูนย์หนึ่ง จากกรุงเทพหัวลำโพงไล่ตามมาจนถึงสถานีรังสิต ก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าให้ข้อมูลผิดพลาดประการใด หรือข้อมูลอันใดตกหล่นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า จะมีคลิปอะไรรอชมกันได้ครับ สวัสดีครับ